พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระพิมพ์สี่เหลี่ยมซุ้มรัศมี หลวงปู่ศุข แจกที่ระลึกงานฌาปนกิจศพมารดา สร้างครั้งแรกเป็นปรากฏการณ์แห่งความเหนียว วัตถุมงคลรุ่นแรกหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า สืบต่อมามารดาของหลวงปู่ได้ถึงแก่กรรมและได้จัดฌาปนกิจ และในงานนี้เองหลวงปู่ท่านได้สร้างวัตถุมงคลในรูปพระพิมพ์สี่เหลี่ยมซุ้มรัศมีออกแจกเป็นของที่ระลึกเป็นครั้งแรก เมื่อผู้ที่ได้รับแจกพระเครื่องจากท่านไปได้ปรากฏอภินิหารทางอยู่ยงคงกระพัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องกันเขี้ยวงา คือเรื่องสุนัขกัดไม่เข้า เป็นต้น ปรากฏการณ์ที่บังเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เพราะบ้านนอกอย่างในชนบทสมัยก่อนนั้น ไม่ค่อยจะมีรั้วรอบขอบชิดเสียเป็นส่วนใหญ่ ก็อาศัยสุนัขที่เลี้ยงไว้เป็นยามเฝ้าบ้าน ฉะนั้นการที่แวะเวียนไปบ้านหนึ่งบ้านใดนั้น จะต้องระวังเรื่องสุนัขลอบกัดให้ดี มิฉะนั้นท่านจะถูกสุนัขกัดเอาง่ายๆ พระเครื่องของหลวงปู่จึงมีชื่อเสียงเรื่องสุนัขกัดไม่เข้า เป็นปฐมเหตุก่อน จึงเกิดความนิยมไปขอมาแขวนคอบุตรหลานเพื่อกันเขี้ยวงาและภยันตรายต่างๆ สมัยก่อนพระวัดปากคลองเนื้อตะกั่วจะมีแขวนอยู่ในคอเด็กในท้องถิ่นเกือบจะทุกคน แล้วถ้าไปขอพรหลวงปู่ศุข ท่านมักจะถามว่าเอ็งมีลูกกี่คน ท่านจะให้ครบทุกคน กิตติศักดิ์ในความขลัง ประสิทธิในพระพิมพ์สี่เหลี่ยมของท่าน จึงค่อยๆเผยแผ่จากปากหนึ่งไปสู่อีกปากหนึ่งในเวลาไม่ช้านาน คุณวิเศษของท่านจึงค่อยๆโด่งดัง ขจรขจายไปทั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา อันเป็นเส้นทางคมนาคมสายหลัก การขนส่งสินค้า ตลอดจนการทำมาค้าขาย จะขึ้นล่องต้องอาศัยน้ำเจ้าพระยาเพียงแห่งเดียวเท่านั้น เพราะในสมัยนั้นถนนหนทางทางบกยังทุรกันดาร พอตกเพลาพลบค่ำพ่อค้าแม่ขายเรือเล็กเรือใหญ่จะมาอาศัยนอนค้างแรมที่แพหน้าวัดของท่านเพื่ออาศัยบารมีของท่านช่วยป้องกันโจรขโมย ที่จะมาประทุษร้ายต่อเลือดเนื้อชีวิตและทรัพย์สิน ถ้าเปรียบเสมือนไปแล้วหน้าวัดของท่าน จึงเป็น เสมือนหนึ่งชุมทางที่สำคัญ นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมให้เกียรติคุณของท่านเผยขยายไปทั่วทุกภาคของประเทศ ชื่อเสียงของท่านจึงเป็นที่รู้จักกันอย่างดี ในนามหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า พระเครื่องและเครื่องรางของขลังที่หลวงปู่ศุขสร้าง การที่ท่านได้ทำพระเครื่องเครื่องรางของขลัง ได้ประสิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชทั้งที่อักษรเลขยันต์พื้นๆนั้น เป็นเพราะอำนาจจิตที่ท่านได้ฝึกฝนมานั้นกล้าแกร่งยิ่งนัก โดยเฉพาะกสิณธาตุทั้งสี่มี ดินน้ำลมไฟนั้นเป็นพื้นฐานที่สำคัญเป็นบ่อเกิดแห่งอำนาจอิทธิฤทธิ์ทางใจเลยทีเดียว สำหรับการสำเร็จวิชาชั้นสูงเรียกว่า มายาการคือความเชื่อและการปฏิบัติที่มุ่งหมายให้เกิดผล ด้วยการใช้พลังหรืออำนาจเหนือธรรมชาติเช่นของขลังพิธีกรรม หรือหลีกลี้ลับ บังคับให้เป็นไปตามที่ตนต้องการเช่นท่านเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อตัวแตนเสกหัวปีให้เป็นกระต่ายตลอดจนการผูกหุ่นพยนต์ด้วยฟางข้าว เสกให้คนเป็นจระเข้เสกเป็นเสือเป็นต้น มันเป็นมายาการชั้นสูงคือการบังคับให้เป็นไปตามที่ตนต้องการ แท้จริงแล้วใบมะขามก็ยังคงเป็นใบมะขามหัวปีก็คงเป็นหัวปีและหุ่นฟางก็เป็นเหมือนหุ่นฟางเหมือนเดิม เว้นแต่อำนาจจิตของท่านทำให้เรามองเห็นไปเอง จากหนังสือพระกฐินพระราชทาน สมาคมศิษย์อนงคารามปีพุทธศักราช 2519 เรื่องพระใบมะขาม ท่านผู้เขียนอดีตเป็นพระมหา มีหน้าที่อุปถากหลวงปู่ศุข ขณะที่อาราธนาท่านมาปลุกเสกพระชัยวัฒน์และ พระปกใบมะขามประมาณปีพุทธศักราช 2459 ได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งว่า เมื่อข้าพเจ้าไปอุปถากหลวงพ่อแล้ว มีชาวบ้าน ชาววัดมาขอให้หลวงพ่อลงกระหม่อมบ้าง ลงตะกรุดพิสมรบ้าง โดยยื่นแผ่นเงิน ทอง นาค ให้ลงคาถา บางคนขอเมตตา บางคนขอการค้าขาย หลวงพ่อให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ลง ข้าพเจ้าถามว่าการค้าขายจะให้ลงว่าอะไร ท่านบอกว่า ณเมตตา โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู ข้าพเจ้าจึงบอกว่า หลวงพ่อครับ ผมไม่มีความขลัง ลงไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร หลวงพ่อบอกว่า มันอยู่ที่ผมเสกเป่านะคุณมหา ข้อนี้ยืนยันว่าเป็นความจริง เพราะระหว่างนั้น ข้าพเจ้าได้ให้หลวงพ่อลงกระหม่อม และท่านเสกเป่าที่ศีรษะตั้งหลายครั้ง เมื่อท่านเป่าที่กระหม่อมทีไร ข้าพเจ้าขนลุกชันทั่วทั้งตัวทุกครั้ง ทั้งที่ข้าพเจ้าฝืนใจไม่ให้ขนลุก แต่ลุกสู้ทุกครั้งที่ท่านเป่า ข้อนี้เป็นมหัศจรรย์จริงๆ ข้าพเจ้าคิดว่าจะเป็นแต่ข้าพเจ้าคนเดียว ไปสอบถามภิกษุอุปถากรูปอื่นๆ ก็ได้รับคำตอบเช่นเดียวกัน ข้อนี้ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่า ท่านสำเร็จสมถภาวนาแน่ๆ อันหนึ่ง ท่านเป็นพระที่น่าเคารพนับถือ สำรวมในศีลเป็นอย่างดี ไม่ใครพูดจา นั่งสงบนิ่งอารมณ์เฉยๆ ไม่ถามอะไร ท่านก็ไม่ตอบไม่พูด บางอย่างข้าพเจ้าถามหลวงพ่อ หลวงพ่อก็เลี่ยงไปทางอื่น เช่น เขาว่าหลวงพ่อเสกใบไม้เป็นต่อ และเสกผ้าเช็ดหน้าเป็นกระต่ายได้ และแสดงให้กรมหลวงชุมพรเห็นจนท่านยอมเป็นศิษย์ หลวงพ่อตอบข้าพเจ้าว่าลวงโลก แล้วท่านก็นิ่งไม่ตอบว่าอะไรอีก หลวงพ่อพูดต่อไปว่า เวลานี้กรมหลวงชุมพรไปต่างประเทศ เข้าใจว่าไปรับเรือพระร่วง ถ้าอยู่ก็ต้องมาหาท่านและปฏิบัติท่านจนท่านกลับวัด และว่ากรมหลวงชุมพรนี้ตกทะเลไม่ตาย แม้จะมีสัตว์ร้ายก็ไม่อาจทำอันตรายได้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่